รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการมวยไทย Exercise นะคะ รายการที่จะนำทุกท่านมาดูแลสุขภาพร่างกายไปกับดิฉัน มายกัญญาการกุลโคจรค่ะ ในช่วงสืบสานตำนานมวยไทยในวันนี้นะคะ เราจะมาสืบสานและอนุรักษ์ศิลปะมวยไทยกันในท่าอิเหนาแทงกริช ยอเขาพระสุเมรุและตาเถรค้ำฟักกับคุณครูจ๊อบกันเลยค่ะ
สวัสดีครับเรามาพบกันอีกครั้งนะครับกับแม่ไม้มวยไทยท่า อิเหนาแทงกริชยอเขาพระสุเมรุและตะเถนค้ำฟักนะครับซึ่งเป็นท่าที่ เราจะนำไปประยุกต์ใช้ในการออกกำลังกายนะครับว่า มีลักษณะท่วงท่าเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ตรง ไหว้ เตรียม ปั้นหมัด สะกดทับ รับศึก สู้ อิเหนาแทงกริช อิเหนาแทงกริช ท่าอิเหนาแทงกริชนะครับเป็นท่า รับวงในแล้วก็ตอบโต้ด้วยศอกวงในนะครับ เป็นท่าที่จู่โจมด้วยความรวดเร็วเมื่อคู่ต่อสู้ปล่อยหมัดออกมานะครับ ต่อไปเป็นท่า ยอเขาพระสุเมรุนะครับ ยอเขาพระสุเมรุนะครับเป็นท่าที่ยอเขาพระสุเมรุหรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่ายกเขาพระสุเมรุเป็นท่าเดียวกันนะครับซึ่งเป็นท่าป้องกันนะครับเมื่อคู่ต่อสู้ ต่อยหมัดตรงมาแล้วเราก็สวนด้วยหมัดเสยเข้าไปนะครับ ดูนะครับ ยอเขาพระสุเมรุ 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 อันนี้นะครับเป็นลักษณะท่วงท่าของยอเขาพระสุเมรุนะครับ ใช้ป้องกันแล้วก็ตอบโต้ด้วยหมัดเสยนะครับต่อไปเป็นท่า ตะเถนค้ำฟักนะครับลักษณะท่วงท่าจะเป็นการป้องกันหมัดนะครับวิถีโค้งนะครับเป็นลักษณะป้องกันหมัด หรือวิถีโค้งหรือหมัดโขกนะครับเมื่อคู่ต่อสู้มาค้ำหัวใจหลักของท่านี้ก็คือการค้ำ นะครับค้ำหมัดไม่ให้ โดน ลำตัวหรือโดนหน้าหรือโดนตัวเองนะครับ ดูนะครับ ตะเถนค้ำฟัก แล้วก็ต่อยหมัดตอบโต้นะครับ ตาเถนค้ำฟัก ตาเถนค้ำฟัก เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าถ้า อิเหนาแทงกิจยกเขาพระสุเมนและตาเถนค้ำฟักนะครับมีลักษณะการใช้ยังไงนะครับเมื่อนำไปใช้ ในชีวิตประจำวันในการป้องกันตัวหรือเราจะประยุกต์ใช้ในการออกกำลังกายนะครับว่ามีท่วงท่าการใช้ยังไงนะครับเชิญรับชมได้เลยครับ อิเหนาแทงกิจ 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 ลองเปลี่ยนเหลี่ยมมวยนะครับ อิเหนาแทงกิจ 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 นะครับเป็นท่วงท่านะครับของอิเหนาแทงกิจเป็นการ ป้องกันวงในแล้วก็ตอบโต้ด้วยศอกนะครับซึ่งท่านี้นะครับจะเป็นการ โจมตี การตีศอกเข้าวงในเข้าลิ้นปี่หน้าท้องหรือซี่โครงนะครับด้านในนะครับต่อไปเป็นท่า ย่อเขาพระสุเมนนะครับย่อเขาพระสุเมนเป็นท่าที่ย่อ แล้วก็ขึ้นนะครับย่อแล้วก็ขึ้นนะครับเป็นลักษณะการป้องกันเมื่อคู่ต่อสู้ต่อยหมัดตรงนะครับเรามารับชมได้เลยครับ ยอเขาพระสุเมน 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 นี่เป็นลักษณะของยอเขาพระสุเมนเปลี่ยนเหลี่ยมครับ ยอเขาพระสุเมน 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 นะครับอันนี้เป็นท่วงท่าการใช้นะครับของท่ายอเขาพระสุเมนมีลักษณะการป้องกันนะครับ ป้องกันแล้วก็ตอบโต้ไปในตัวนะครับซึ่งเป็นศิลปะแม่ไม้มวยไทยอีกท่าหนึ่งนะครับต่อไปเป็นแม่ไม้มวยไทยท่า ตะเถนค้ำฟักนะครับซึ่งตะเถนค้ำฟักเป็นลักษณะการต่อยหมัดโค้ง ป้องกันหมัดโขกนะครับหรือหมัดโค้งวิถีลงมานะครับแล้วก็ค้ำแล้วก็ตอบโต้ด้วยหมัดนะครับเชิญรับชมได้เลยครับ ตะเถนค้ำฟัก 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 เปลี่ยนเหลี่ยมครับ ตะเถนค้ำฟัก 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 อันนี้นะครับเป็นท่าตะเถนค้ำฟักนะครับ เป็นท่าป้องกันหมัดแล้วก็ตอบโต้ด้วยหมัดนะครับเป็นท่า แม่ไม้มวยไทยอีกท่าหนึ่งนะครับซึ่ง เมื่อเรานำมาผสมผสานนะครับ กับการเคลื่อนที่ การออกอาวุธพื้นฐานนะครับทักษะพื้นฐานการออกหมัดเท้าเข่าศอกแล้วมาผสมผสานการเคลื่อนที่ก็กลายมาเป็นการป้องกันและก็ตอบโต้ในนาทีเดียวกันนะครับลองมาทำอีกรอบหนึ่งนะครับ ตรง ไหว้ เตรียม ปั้นหมัด สะกดทับ รับศึก สู้ อิเหนาแทงกิจ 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 ต่อไปนะครับเป็นท่ายอเขาพระสุเมนนะครับ ยอเขาพระสุเมน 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 เปลี่ยนเหลี่ยมครับยอเขาพระสุเมน ยอเขาพระสุเมน ยอเขาพระสุเมน ท่าต่อไปครับตะเถนค้ำฟัก ตะเถนค้ำฟัก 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 เปลี่ยนเหลี่ยมครับ ตะเถนค้ำฟัก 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 นะครับ อันนี้นะครับเป็นท่าสามท่าแม่ไม้มวยไทยที่เราได้เรียนรู้กันก็คือมีอิเหนาแทงกิจยอเขาพระสุเมนตะเถนค้ำฟักนะครับซึ่งเป็นศาสตร์และศิลปะมวยไทยนะครับซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการออกกำลังกายป้องกันตัวนะครับ ผสมผสานการเคลื่อนที่นะครับ สามารถนำไปออกกำลังกายในชีวิตประจำวันได้ขอบคุณครับ
ค่ะและในช่วงออกกำลังกายสไตล์มวยไทยนะคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ท่าอิเหนาแทงกิจยอเข่าพระสุเมนและตาเถนคำฟักกันแล้วนะคะ เราก็จะมาออกกำลังกายใน 3 ท่านี้กันต่อกับครูตาลได้เลยค่ะ
Back to the sound of the bass. Back to the sound of the. Back to the. Back to the. Back to the sound of the bass. Back to the sound of the. Back to the. Back to the sound of the.
Back to the sound of the. Back to the Back to the Back, back, back to the sound of the bass. Back to the sound of the. Back to the Back to the sound of the. Back to the sound of the. Back to the Back to the Back, back, back to the sound of the bass. Back to the sound of the Back to the Back to the sound of the Back to the sound of the Back to the Back to the Back, back, back to the sound of the bass. Back to the sound of the Back to the Back to the sound of the Back to the sound of the Back to the Back to the Back, back, back to the sound of the bass. Back to the sound of the Back to the Back to the sound of the Back to the sound of the. Back to the. Back to the. Back, back, back to the sound of the bass. Back to the sound of the. Back to the sound of the. Back to the sound of the. Back to the. Back to the.
Back, back, back to the sound of the bass. Back to the sound of the Back to the Back to the sound of the Back to the sound of the Back to the Back to the Back, back, back to the sound of the bass. Back to the sound of the Back to the Back to the sound of the Back to the sound of the
ค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้มาออกกำลังกายกันในท่าอิเหนาแทงกริช ยอเขาพระสุเมรุและตาเถรค้ำฟักกันแล้วนะคะ ซึ่งเป็นการออกกำลังกายทั้งหัวไหล่ลำตัว สะโพกลงไปถึงต้นขานะคะ และสำหรับใครนะคะที่ทำตามกันไม่ทันสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง www.etvthai.tv แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าในรายการมวยไทย Exercise ทางช่อง ETV สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ